สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะ
วันนี้
เรามีสินค้าเข้า
อ๋อสปอนเซอร์ไหม
ใหม่
<laughs> จ่ายเองทั้งนั้น
แต่เรารีวิวให้ไง
อ๋อเพราะ
เพราะว่าวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากนางเอก MV ของเรา
อ๋อเรา
อดีต
เป็นพันธมิตร
เป็น MOU
เอ้ยไม่ได้นะเราไม่มีเขียนร่างไง ต้องเป็นพันธมิตรทางวาจา
แล้วเขาต้องรับผู้ข้อเสนอด้วยใช่ไหมถึงจะได้
ไม่อยู่ที่ว่าเราจะตกลงอะไรกันไว้ก่อนเซ็น
อ๋อ
นะฮะก็วันนี้ก็มีอยู่4ถุง
อันนี้คืออะไร
เห็ดลมทอด
เห็ดลม เห็ดลมนะฮะ เห็ดลมนี่เป็นเห็ดชนิดหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม แต่ว่าผมเพิ่งเคยได้ยินนะ เห็ดลมนะ
เฮ้ยผมได้ยินมานานแล้วปกติเห็ดลม
ผมไม่เคยกิน
ก็จะจิ้มกับน้ำพริกไง
เหรอ
ถ้าทางเหนือ
อ๋อ ทางเหนือใช่ไหม จะเด็ดทางเหนือ จะเด่นในทางเหนือ
ใช่ที่ภาคเหนือ <laughs> เออ
พบเจอได้เยอะทางเหนือ อันนี้นะฮะ ก็เป็นเห็ดลมทอดสมุนไพรนะครับ ของน้องแอร์ปอ
อือฮึ
สาวกะเหรี่ยง
อือฮึ
นะครับ ก็เห็นน้องเนี่ย ผมทุกวันเลยนะ
หมายถึงว่า
เล่นอะไรนะ Facebook เห็นไลฟ์ขายทุกวันเลย
อ๋อ อ๋อไม่ใช่แบบเห็นทุกวันนี่คือน้องชุบแป้งแล้วทอด
ไม่
อ๋อไม่ใช่ขนาดนั้น
เห็นน้องมาไลฟ์ขายทุกวันเลย
อืม
<coughs> ก็เข้าไปแซวไปอะไรนะครับ สุดท้ายก็
โดน
อุดหนุ
<laughs> สุดท้ายก็โดน
นมานะฮะ ก็เป็นคล้ายๆขนมมาแหละนะครับ เหมือน
ก็
ทอดกินเล่น
กินเล่นก็ได้กินเป็นอาหารก็ได้
ให้ความรู้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
เอาอีกแล้ว
เห็ดลมเนี่ยทำเมนูอะไรได้บ้าง
ส่วนใหญ่ภาคเหนือก็จะนึ่งจิ้มกับน้ำพริก
อ๋อ
ใช
กิน่สดได้ไหม
ไม่ได้เห็ดกินสดไม่ได้
เอาเหรอ ต้องสุกก่อนนะต้องสุกนะครับ
จะ ต้องสุกก่อน
เห็ดต้องสุกนะแต่อันนี้ไม่รู้เขาทอดเลยหรือว่าเขาต้มก่อน
อ่า น่าจะทอดชุบแป้งทอดได้เลยเห็ด
ชุบแป้งทอดไปเลยเนาะ
อืม
โอเค วันนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษนะครับ มาเพื่อบ่งบอกความเป็นมาตรฐานของเห็ดลมด้วยนะฮะ
ฮะ
ว่าแต่ละถุงเนี่ยเรามีข้อสงสัยว่าเขาบรรจุด้วยน้ำหนักเท่าไหร่
แต่จริงๆจะพูดงั้นมันก็ไม่ถูกเพราะว่ามันคือจริงๆมันต้องชั่งตั้งแต่ต้องเอาถุงเปล่าวางแล้วก็กดเคลียร์ให้เป็นสูตรแล้วก็วางแล้วก็เติม
ใช่แล้วต้องแกะทุกถุง
แต่ก็อย่าเลยเราเอาประมาณคร่าวๆแล้วกัน
เอารวมๆไปนะฮะ
เอางี้แล้วกันผมให้เกณฑ์มาตรฐานบวกลบ 5
บวกลบ 0.05 ใช่ไหม
5 กรัม
5 กรัม
บวกลบ5กรัม
<laughs> โอเค
แล้วกันง่ายดีเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าโต๊ะนี้มันแอนหรือไม่แอนอีกมันจริงๆมันต้องโต๊ะต้องเรียบไปเลยไง
อ่ะ แล้วเราต้อง อ๋อโต๊ะก็ต้องมีมาตรฐานนะเขาต้องมีลูกน้ำไง
แล้วก็
มีป่ะ
ใช่วันนี้ไม่มีช่างมันเถอะ
ไม่มีอ่ะ
เราคร่าวๆแล้วกันนะถุงนี้นะ
ถุงแรก
37
37
กรัม
กรัมนะฮะ หน่วยเป็นกรัมนะ
นะแล้วเราก็แรนดอมเอาถุงนี้แล้วกัน
มันก็เรียงแต่ทางทุกถุง
ไม่เลี้ยง42กรัม
ตะกี้เท่าไหร่นะ
37
37 อันนี้ 42 โอ้
เท่าไหร่
บวกลบ5พอดีเลยนะ
โอเค
ได้อยู่ในมาตรฐาน
อ่ะ
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่วะ 36
6แล้วอ่ะดิ
ก็36ไง
ตะกี้37แล้วก็อันนี้ 42 อันนี้
สาม42 แล้วที่ 36
36 6ก็ดิไม่อยู่ในมาตรฐาน
ไม่เป็นไรก็โอเคมันอาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยอ่ะอันนี้สุดท้าย
42
อ๋อโอเค สรุปเขาตั้งใจจะให้เท่าไหร่หรือว่าหยิบใส่เป็นกำ
ไม่ผมว่าเขาคงกะด้วยผมว่าเขาอาจจะมี
ใช้มือกะ
ถ้วยหรือมีกระแป๋ง
อ๋อ
เหมือนคุณเคยไปซื้อถั่วไหมถั่วลิสงหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เป็นกรอบใช่ไหมใส่เป็นลิตร
ที่ขายเป็นลิตรอ่ะ เออแล้วคุณลองคิดสภาพมันบอก 1 ลิตรอ่ะเออ
พูนบ้าง <laughs> เรียบบ้างอ๋อประมาณนั้น
เออ ผมว่าเกณฑ์มาตรฐานอย่างนั้น
บวกลบประมาณ5เนาะ
นั่นแหละ
แต่42นี่คุ้มนะแต่มันจะไปหนักมันกินได้ทุกส่วนป่ะเนี่ย น่าจะทุกส่วนแล้วนะ
ถุงน่าจะไม่ได้กับสติกเกอร์น่าจะกินไม่ได้นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าของข้างใน
อ๋อได้ดิได้ดิเอาอยากรู้ก็เปิดเลย
มัน อ่ะเราลองแกะดูเลยนะฮะเราจะลองชิมกันดูเลยนะครับ
เออ
ต้องบอกก่อนว่า
ว่า
เห็ดลมทอดสมุนไพรอันเนี้ย
อือฮึ
เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ไม่มียี่ห้อนะฮะ
no brand
no brand แต่มีพรีเซนเตอร์ก็คือน้องแอปปอเอง
เขาเรียกว่าเศรษฐกิจในครัวเรือน
เศรษฐกิจในครัวเรือนนะน้องแอปปอเป็นนางเอก
อ่า
MV เนี่ย MV เพลงอะไรบ้างคุณให้ความรู้ท่านผู้ชมหน่อย
หายแล้ว เพลงอะไรนะหยดน้ำตา
มีเหี้ย
<laughs> อ๋อ
เพลงแรกเลยที่เราไปถ่ายกันที่ ดอยอะไรนะ แม่คุณช่างเคียนคุณว่าง
คุณวาง
<laughs> คุณว่าง เพลงอะไร
2565ไง
ของหาเหี้ย ถ่ายตั้งแต่ปี63
อ่าเออประมาณ63
หรือเปล่าวะหรือ 64วะ
64อะช่วงหลังจากโควิดเบาๆอะ
ซากุระ
เออ สักตรงอะ
เพลงเปิงใจนะครับ
อ่า
เจ้าน่าฮักโดนใจตัวอ้ายบัญญาคือเจ้าเตียวผ่านปากันก็มือตะวันหัวใจอ้ายสั่นไหว
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเข้ามาถ่ายในเมือง
นั่นถ่ายที่อะไรนะ Coffee Bus ไอ้กาด
บัสพิซซ่า
เอออะไรนะกาดอะไรจิชามชา
ฉำฉา ของเพื่อนเรานี่แหละนะครับ
ใช่
ก็คือ เพลงอะไร
ชิบหายละ
Folk for a While
Fire for war, listen folk for a while. Let everything that make you down to fly.
โอเค2เพลง นะฮะก็ไปหาฟังกันได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าคุณว่าถุงไหนอร่อยสุด
ถุงไหนก็ได้อันนั้นก็ได้ถุงนั้นประหลาดสุด
ประหลาดยังไงวะมัน เหมือนจะมีน้ำมันว่ะ
มัน
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ถุ
โปร่งโปร่งแสง
งมันใส
ถุงมันใส
ถุงนี้แหละ
แกะเลยนะครับ
ก็แกะสิ เขาไม่ต้องเขามันเปิดหัวอยู่แล้ว <laughs>
อ๋อ ไม่ต้องแกะไม่ต้องฉีก
จบ อ่า
เฮ้ยล้มไม่ได้แป๊บนึงเดี๋ยวไม่สวย
แต่รอ
อ่ะ อันนี้นะฮะเห็ดอันนี้มันเห็ดเหรอเนี่ยหรือทำไมเหมือนพวกยังไงวะสาหร่ายหรือว่าอะไร
ไม่ก็ลองกดลองดูอะ
อ่ะ
ปกติมันต้องมีดอกเดี๋ยว
ชิมฮะ <laughs> ล่วงเก็บก่อนเก็บก่อน
อืม
เป็นไงบ้างครับ
มีรสเผ็ดนิดหน่อย เป็นแบบแป้งผสมขมิ้น
เดี๋ยวให้ทีมงานฮะพี่เชน อ่ะ
แป้งผสมขมิ้นด้วยแล้วก็มีพริกหน่อยๆ ก็เด้าลิ้นดี
เฮ้ยอร่อยนะ
อืม
เฮ้ย เผ็ดเผ็ดด้วย
นึกถึงไอ้นี่เลยไก่ขมิ้นเนี่ย
เออมันมีเครื่องนะเอ้ย ต่อ
สมุนไพรนี่มีกันไหมฮะ
ไม่น่านะเขา เจ้าออกแล้วอ้าวไอแล้วนะแสดงว่าเครื่องแรงนะ
เครื่องถึงเครื่องถึง
เครื่องถึง ต้องกินกับข้าวต้มได้เลยเนี่ย
อืมได้ แก้มเครื่องดื่มก็ได้
เครื่องดื่ม พวกBNK Cafe อะไรพวกนี้ป่ะ
ใช่ เอาไปกินหน้าอะไรนะ
คุ้มไหม ถุงเท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ว่า4ถุงเนี่ย199ส่งฟรี
ก็หารเด็มา
ถุง50 บาท เขาลดให้เรา
199 ตีไป200หาร4ก็50
เขาลดให้เราใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ลดให้เราบาทหนึ่งส่งฟรี เป็นแพ็กเกจ
อืม
อ่ะใครสนใจก็ไปลองกันได้นะฮะสำหรับเห็ดลมทอดสมุนไพร นะ
อืม
รสชาติใช้ได้
ก็กินขมิ้น ใช้ได้เลย
จบพอแค่นี้ยัง
พอแค่นี้แหละคุยอะไรมาก
พอแค่นี้เหรอ
อ้าวแล้วคุณจะคุยเรื่องอะไร
ไม่มีละ
คุณจะ spoil เหรอว่าคุณจะมี
นะฮะ
MV ใหม่เร็วๆนี้อ่ะ
มีละมีแต่เพลงยังไม่มี
<laughs>
ก็รอติดตามแล้วกัน
อ่า
นะครับแฟนคลับน้องแอร์ปอก็เดี๋ยวเราอาจจะพาน้องมาถ่ายอีกก็ได้นะฮะ ถ้าน้องทำ MOU
ถ้าน้องยอมเซ็น
แน่นอนอยู่โอเควันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย